ว้า ว้า สะใจว้อยกลับมาอีกแล้วกลับมาอย่างว่องไวตามคำเรียกร้องแบบถล่มทลาย
ก็ไม่เห็นมีใครเขาเรียกร้องกลับมาแบบฟลุกฟลุกเพราะว่าคนแต่งคิดเรื่องไม่ออกมากกว่า นั่นเซ่
เอาหน้าพวกเธอนี่ชอบพูดความจริงไม่น่าฟังเอาซะเลย
อ้าวว่ามาเลยรอบนี้พี่เอจะทำอะไรอีก ทุกทีต้องมีเรื่องเพี้ยนๆให้คนเขาขำขัน ขายขำอย่างเดียวงานการบ่มีไกใช่ใช่รอบนี้มีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมเอกล่ะ
อะไรเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีสักหน่อยฉันเองก็ทำงานตามปกติธรรมดาสามัญทั่วไปเฉยๆเท่านั้นเองล่ะ
แน่ใจนะ
ให้ตายสิจะให้พวกนี้รู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าตอนนี้เรากำลังมีโปรเจกต์ใหม่ถ้าพวกนี้รู้เข้าแล้วก็จะต้องมาล้อเลียนขัดขวางให้หมดกำลังใจและโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำให้เราร่ำรวยและก็โด่งดังนั่นก็คือ คือ การฝึกหัดที่จะเป็นดาวติ๊กตอกนั่นยังไง เอาล่ะมีเวลาว่างก็ซ้อมสักหน่อยโถค่าโถค่ากำลังฮิตเลยตอนนี้ใครเต้นเพลงนี้แล้วก็ยอดวิวกระฉูดอ่ามีคนเข้ามาเม้นแล้วซะด้วยสิ เริ่มเก่งแล้วนะครับสู้ๆต่อไปดังแน่นอน เอ๋คนนี้ใครกันนะคุณคุณจังเอ๋นี่มันคุณจุงเบยดาวติ๊กตอกนี่นาโอ้โหผู้ติดตามตั้งสองแสนแน่ เขาผู้นี้มองเห็นเราด้วยหรือนี่อุบะนั่นนี่มันสุดยอดไปเลยทำความดีก็มีคนมองเห็นแบบนี้ต้องส่งข้อความไปขอบพระคุณซะหน่อยล่ะ ขอบพระคุณนะครับผมจะพยายามอย่างเต็มที่ ไม่เป็นไรไม่ได้ผมจำคุณได้นะคุณอยู่ที่เซเว่นแถวบ้านผมเราอยู่ใกล้ๆกันนะครับว้าวว้าวสุดยอดเลยแบบนี้เราก็ได้รู้จักคนดังแล้วขอฝากเนื้อฝากตัวขอเรียกอาจารย์เลยก็แล้วกันนะขอรับ ตั้งแต่นั้นก็เหมือนมีน้ำทิพย์หยดลงมากลางจิตใจที่แห้งผากดุจดั่งทะเลทรายของฉันคำชมนั้นทำฉันคึกคักยิ่งกว่าปลากระดี่ได้น้ำวางเมื่อไหร่เป็นต้องมาแอบซ้อมเต้นที่หลังร้านเป็นประจำ Hasta la vida loca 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 te canta la música toca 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 แต่ทว่ายอดวิวมันไม่ค่อยขยับเลยแฮะทำไงดีนะเฮ้ยเห็นทีต้องปรึกษาอาจารย์ซะหน่อยดีกว่า จารย์จุงเบยครับยอดวิวไม่ขึ้นเลยทำไงดีเต้นจนท้อแล้วอะครับ แหมแหมหนทางยังอีกยาวไกลอย่าเพิ่งท้อสิครับยังไงก็มีผมเคียงข้างนะครับเอางี้ถ้าอย่างนั้นเรามาลองอะไรใหม่ๆกันตอนนี้ถ้าเต้นอย่างเดียวนะคนอื่นเขาอาจจะทำกันเยอะแล้วนะครับเออเอาเป็นเอมายากลดีไหมล่ะครับ มายากลเหรอผมเล่นไม่เป็นหรอกครับ อย่าลืมสิครับ ถ้าเราพยายามนะอะไรมันก็ไม่ยากเกินฝันหรอกนะ อาจารย์อย่างงั้นเหรอ ฉันเป็นนักมายากลได้ด้วยอย่างงั้นเหรอ
พี่เอหลบมาทำอะไรคนเดียวเนี่ยมีพิรุธแบบสุดๆเลยให้ตายสิ
และหลังจากนั้นฉันก็พยายามฝึกฝนอย่างหนักจนกระทั่ง นี่พวกเธอดูนี่ ฉันจะเป็นนักมายากลตะลึงโลกให้ดูล่ะ อันนี้นะนะเขาเรียกว่ากลนิ้วหลุด รับรองกรีดหงายหลังหัวฟาดพื้นสลบสลายละดูฮันหนึ่งสองนั่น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 นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฮะอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะมายากลยังเนี่ย
ปะโถยพวกเธอเนี่ยช่วยตื่นเต้นกันหน่อยได้ไหมล่ะ
เฮ้ยฉันว่าพี่เอน่ะเอาเวลามาตั้งใจทำงานดีกว่านะจัดของขึ้นชั้นถูพื้นกวาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทำเลยอ่ะเออใช่นั่นแซ่
<laughs> ไอ้พวกคนไม่มีความฝันไอ้พวกคนที่อยู่บนความจริงจนเกินไปใจร้ายอ่ะ
อ้าวผิดอีกแล้ว
ฝึกก็ยากลำบากชีวิต ตังก็ไม่ค่อยจะมี นี่ก็กินมาม่ามาอย่างต่อเนื่องหลายวันแล้วซะด้วยสิ ขาดแคลนโปรตีนสมองไม่แล่นเลย ท้อแท้ทำไมการกระทำเจ๋งๆนี่มันยากจัง หรือว่าเราไม่เหมาะกับอะไรพวกนี้นะ โชคชะตาอาจจะกำหนดเอาไว้แล้วว่าฉันทำได้แค่นี้ นี่อย่าเพิ่งท้อสิครับหนทางยังอีกยาวไกลนะจะเอ๋เจยท่านจานจุงเบยนี่นามาได้ยังไงครับเนี่ย ก็เพราะว่าเราอยู่ใกล้กันนี่ผมเป็นห่วงก็เลยมาหานะครับ ว้าวครับกำลังลำบากเลยแต่พอเห็นท่านจานมาก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับ ดีมากเลยครับเดี๋ยวผมจะช่วยเองแบบคุณเอเนี่ยน่าสนับสนุนนะ เอางี้ตะกี้แอบได้ยินว่าช่วงนี้ลำบากเรื่องเงินสินะครับเออพอดีคุณป้าของผมน่ะเห็นคลิปของคุณเอแล้วชอบใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับอยากจะช่วยสนับสนุนน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจะจ้างไปแสดงงานคุณเอลองไปดูนะครับมีค่าตอบแทนให้ด้วยจะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับเอ๋จริงเหรอครับแหมแต่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยฮะแต่ถ้าได้ตังค์แล้วก็สู้ไม่ถอยไปครับไป เออนี่อันนี้แผนที่นะครับเพราะตรงนั้นน่ะไม่ค่อยมีสัญญาณเน็ตเอาแผนที่ไปชัวร์กว่านะครับพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงคืนนะครับแหมได้เลยครับท่านจารย์ คืนวันถัดมาฉันก็ได้ฝากร้านไว้กับยายสองคนนี่แล้วก็แวบไปตามจุดนัดหมายพอดีฉันมีธุระด่วนนะฝากร้านแป๊บนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มีพิรุธอีกแล้วจะทำเรื่องอะไรพิลึกพิลึกอีกล่ะ
ดูจากแผนที่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่บิดมอไซค์ไปแป๊บเดียวก็ถึงเออแต่ว่าแต่แถวเนี้ยมันไม่มีบ้านคนเลยนี่นามีแต่วัดนะ เออนี่ลุงครับพอดีผมมาตามหาคนตามแผนที่นี้น่าใช่แถวนี้ไหมงะ ใช่แล้วล่ะนู่นตรงไปทางนั้นนะแต่เอ๊ะตอนนี้มันไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วนะอ๋ออ๋อครับลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูขอบคุณครับโทรหาจุงเบยสักหน่อยว่าใช่เปล่า เออฮัลโหลจานจุงเบยตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับอ๋อเดินตรงเข้าไปเลยครับคุณป้าแล้วก็เพื่อนๆกำลังรออยู่เลยผมนัดท่านเอาไว้ให้แล้วนะครับอ๋อโอเคฮะ แต่พอเดินเข้าไปเรื่อยๆบรรยากาศมันก็ยิ่งวังเวง เริ่มแปลกๆแล้วสิฮะ นี่นี่มันป่าช้าหลังวัดไม่ใช่เหรอแต่ทำไมนัดที่แบบนี้ เวรกรรมแล้วบรรดาคุณป้าล่ะ โผล่มาแบบไม่รู้ตัวมามากันเป็นทีมเลยเออเออสวัสดีครับคุณแม่แม่ครับ
หนูที่จะมาโชว์ความสามารถใช่ไหมจ๊ะแหมพวกเรากำลังรออยู่เลย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับเราเริ่มจากเพลงโทก้าโทก้าที่เราได้ฝึกฝนมาอย่างแสนนาน ฮาสตาลาวีโลกาโลกาโลกาเตคาลามูซิกาโทกาโทกาโทกา เวรกรรมเงียบเลยฮะสงสัยจะไม่ถูกใจแบบนี้ต้องต่อก๊อกสองซะแล้วละมั้งเนี่ย ถ้างั้นก็ขอเชิญชมนี่เลยครับสุดยอดมายากลถอดนิ้ว โชว์นี้แล้วก็จะต้องไม่พลาดฮ่าเป็นไง
มีต่อตอนสองจ้า ขอบคุณรูปแฟนอาร์ตน่ารักน่ารักจากน้องอุ้ย โสพิดา ป๊อกกี้ แพรว และนัทค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า